ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นตำแหน่งสำคัญและเป็นตำแหน่งอันดับหนึ่งที่สุดในปลัดกระทรวงทั้งหมดครับ
ครับ
ตำแหน่งนี้สำหรับพ่อเมืองสำคัญมากยุคสมัยคุณอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นมทหนึ่งมาเก้าปีสร้างสตาร์ที่เป็นคนรุ่นใหม่ในวัยสี่สิบกว่าขึ้นมาเป็นผู้ว่าขึ้นมาเป็นผู้ตรวจขึ้นมาเป็นรองปลัดวางเรียงไว้ทั้งหมดห้าสตาร์หกสตาร์ครับ
ครับ มีใครบ้างพี่โอ
หนึ่งชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าติ๊กเดิมทีสมัยนู้นคุณอนุพงษ์เข้าไปแรกๆนี่ผู้ว่าชัยวัฒน์เนี่ยเป็นหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีครับ
ผู้ว่าติ๊ก อืม ครับ
แล้วหลังจากนั้นจึงไปเป็นผู้ว่า เลยราชบุรีและปทุมธานีและมาเป็นรองปลัดกระทรวงก่อน เดือนกันยายนที่ผ่านมาไปเป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนครับ
อันนี้อายุราชการโอ้อีกสี่ปีเหรอ
สี่ปี
โอเคครับ
เกษียณนู่นพี่วีสองพันห้าร้อยสิบครับ
โอ้โห
คนต่อมา อันสิทธิ์ครับ สัมพันธรัตน์ครับ ผู้ว่าตากแล้วก็มาเป็นอธิบดีกรมการปกครองในปัจจุบันนี้เดิมหน้านี้เป็นอธิบดีพัฒนาชุมชนครับ
ครับ ครับ
เกษียณปีหนึ่งสี่ครับ
โอ้โห
อายุราชการยาวนานมากพี่วี
หกเจ็ดปีอันนี้นะ
อ่า
โอ้โหนี่เยอะ
นี่นี่อายุราชการน่ะยาวมากกว่าบิ๊กโจ๊กอีก <laughs> เออ
นี่ถ้าขึ้นปลัดในคนอื่นลำบากอะ
ใช่ต่อมาผู้ว่าแซมเบ้
ครับ
นิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าแซมเบ้อยู่ที่เชียงใหม่ครับ เป็นผู้ว่าเชียงใหม่ เป็นผู้ว่าอุดร
ครับ
เคยเป็นรองปลัดกระทรวงอายุราชการปีไหนปีหนึ่งฮะ
โอ้
ยาวกว่าอันสิทธิ์อีก
อ่ะคนต่อไป
ผู้ว่าเก๋าครับ
ไอ้ผู้ว่าเก่าซึ่งตอนขึ้นผู้ว่าตอนนั้นบอกหนุ่มที่สุดในประวัติศาสตร์
สี่สิบสามย่างเข้าสี่สิบสี่
สี่สิบสามปี ตอนนี้ก็คือโผล่ที่ย้ายล่าสุดมือมันเป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนแล้ว
ใช่เป็นผู้ว่านครพนมผู้ว่าอุดรและผู้ว่าโคราชครับใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ
เออ
ผู้ว่าเก๋าครับโน่นเกิดสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดยาวกว่านิรัตน์อีก
โอ้ไอ้นี้ไม่ไหวฮะ โอ้นี่ไม่ไม่ไหวฮะเยอะไป
อ่า และสุดท้ายที่เขาวางไว้
พรพจน์ เป็นพาด
พรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีโยธาธิการและผังเมืองก่อนหน้านี้แล้วย้ายมาเป็น รองปลัดกระทรวงตอนนี้มาเป็นอธิบดีกรมที่ดินเกษียณปีศูนย์เก้าครับปี
อ่าศูนย์เก้าก็เดี๋ยวประมาณอีกสอง
ปีหกเก้า
หกเก้าก็สองสามปีถือว่าได้ลุ้นมากนะ
ใช่ นี่คือสตาร์ครับและพอสตาร์ที่เขาวางไว้พอมีการแต่งตั้งโยกย้ายเรื่อยเรื่อยเรื่อยมา
ครับ อืม
เดิมทีเขาบอกว่าตัวเต็งอ่ะปลัดกระทรวงรอบนี้หลังจากปลัดเก่งจะเกษียณเนี่ยห้าคนครับ ห้าคน ตัวเต็งเก่งหนึ่งไม่ใช่ใครครับขจรศรีชวโนไทยครับ
อ่าครับ
เป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นครับนี่สิงห์ดำ
อืม
วปอรุ่นเดียวกับอนุทินครับ
ครับ
คนต่อมาเต็งสองชัยวัฒน์ชื่นโกสุมครับ
อ่าที่ถูกย้ายไปนี่แหละครับไปอยู่โคราชล่าสุดเนี่ยนะฮะ
การดำรงตำแหน่งที่ผ่านมาและ ตำแหน่งอธิบดีตำแหน่งรองปลัดอาวุโส
ครับ
ตึมเลยครับ ท่านต่อมาเต็งสามเพิ่งเข้ามาเป็นอธิบดีสดๆร้อนๆครับ
ครับ ชัยวัฒน์เหมือนกันสะกดคนละอย่าง
ชัยวัฒน์ จุดจุนธีรพงศ์อดีตผู้ว่าบุรีรัมย์มาเป็นอธิบดี
อ้าว
ป้องกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
อ๋อนี่อยู่อยู่บุรีรัมย์นี่ถือว่า
ใช่
สิงห์เนแล้วนะ
ตอนนี้พอพรพจน์เพ็ญพาสขึ้นไปอีกคนเขาบอกว่าเต็งทั้งหมดตัดชัยวัฒน์ไปได้เลย
นี่เป็นคำถามเลยฮะเมื่อเป็นแบบนี้เป้าหมายคือคุณชัยวัฒน์จะหลุดโผใช่ไหม
อ่า
จะหลุดโผตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เออนั่นแหละสิ
น่าสนใจอย่างนี้ปัญหาคือคุณชัยวัฒน์อ่ะ จะหลุดเก้าอี้หรือไม่เพราะการย้ายจากรองปลัดไปเป็นอธิบดี ภายใน สาม สี่ ห้า เดือนย้ายมาเป็นผู้ว่า หลุดโผหรือไม่เขาบอกพี่วี
โอ้ ครับ
ประเพณีปฏิบัติมันมีมันมานะ
เนี่ยเขาบอกว่าคนมาเป็นจากผู้ว่าเนี่ยมาเป็นปลัดเนี่ย เป็นได้เหรอมันต้องขึ้นจากรองปลัดจากอธิบดี
เขาเคยบอกว่าครั้งโน้นเคยมีจารีตมาก่อนสมัยนู้นปลัดฮิตาชิ
ครับ เออเคยเป็นนะ
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
คำแล้วก็
ผู้ว่าหนองคายผู้ว่าโคราชแล้วขึ้นมาเป็นปลัดกระทรวงเลย
คำถามถ้าจะเอาผู้ว่าชัยวัฒน์เนี่ยท่านอธิบดีชัยวัฒน์เป็นปลัดเนี่ยย้ายท่านไปทำไม ย้ายท่านไปทำไม
เขาว่ากันว่า
ย้ายท่านทำไม
ย้ายเนี่ยคนที่ตอบโจทย์นี้ได้ดีที่สุดไม่มีใครเทียบเท่ากับปลัดกระทรวงครับ
ปลัดเก่งเหรอ
และต้องถามอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้อื้ออึงกันมากเรื่องนายโจ้จริงหรือเปล่า
เออ อย่าบอกชื่อจริงนะขอโจ้อะไรกัน
อย่าบอกชื่อจริงเรื่องนายโจ้จึงทำให้
ครับ
อธิบดีกรมพัฒนาชุมชนย้ายไปเป็นผู้ว่าโคราช
เออ
ปลัดกระทรวงบอกว่าเรื่องนี้ยังไงนะปลัดกระทรวงบอกว่าการโยกย้ายคุณชัยวัฒน์จากอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนเนี่ย
ได้พูดคุยกันแล้วซึ่งท่านตัดสินใจเลือก ท่านตัดสินใจเลือกที่จะไปดำรงตำแหน่งผู้ว่านครราชสีมาซึ่งเป็นจังหวัดภูมิลำเนาของภรรยาท่าน
ท่านต้องท่านชัยวัฒน์ต้องเป็นคนกลัวเมียมากครับจึง
ซึ่งเป็นคน
กลับไปเป็นภูมิลำเนาเป็นผู้ว่าจังหวัดของเมีย
เป็น ซึ่งซึ่งมีนิสัยเดียวพี่โอเลยฮะ
เออ
นี่สายตาภรรยาเลย
ข่าวที่ว่าตัดขานั้นน่ะไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่ใช่เรื่องจริง ครับ
เรามีการพูดคุยกันก่อนแล้ว มีการสอบถามกันก่อนที่จะเสนอเรื่องผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยถามว่า
โอ้โห เออ
สอบถามกันเรื่องอะไร
นั่นแหละสิ
ท่านเพิ่งแต่งตั้งเขาเป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนไม่ถึงหกเดือนครับ
พัฒนา ครับ
กันยาที่ผ่านมานี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้คือท่านปลัดพูดอยู่ฝั่งเดียวนะ
เออ
ท่านท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ยังไม่พูดนะ ไม่รู้ว่าท่านเสนอเองไหมว่าจะไปอยู่บ้านภูมิลำเนาภรรยาเนี่ย
เออ ประเด็นการโยกย้ายข้าราชการระดับอธิบดีลงไปเป็นผู้ว่า ไม่ใช่เรื่องเล็กๆและการย้ายปุ๊บมันส่งผลระนาบคนชิงปลัดในเดือนกันยายนครับ
ถ้าสมมุติ
ปลัดเก่งจะเกษียณครับ
โอ้มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ
มันจะเหลือแค่นี้ครับ
สามท่านนี่นะ ขจรขจรแต่นานนานไหมอ๋อไม่นานนะปีเดียว
ขจร ปีเดียวครับ
โอ้ปีเดียวนี่
เกิดพฤศจิกายนหกเจ็ดก็แสดงว่าไปปีหกแปดครับ
ชัยวัฒน์สองปี
ชัยวัฒน์ก็ปีหกแปดครับ
พรเพชรก็
ปีหกเก้าครับ
โอ้โหนี่คือ คือมีได้ลุ้นหมดเลยเพราะถือว่าไม่นานนะ
อ่ะอ่ะอ่ะคุณดูนี่
ครับ
ผมบอกเคล็ดลับดูนี่
นู่นไหน สิงห์อะไร
ขจรศรีชวโนไทย
สิงห์ดำ
เป็นสิงห์ดำรุ่นเดียวกับคุณสุทธิพงศ์ปลัดเก่งนี่แหละ
ครับ
เกษียณปีหกแปด
วปรุ่นเดียวกับอนุทิน
ชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์อยู่ที่ไหน
บุรีรัมย์ พร
พรพจน์เพ็ญพาสเคยเป็นผู้ว่าสระแก้วและเป็นรองผู้ว่าที่ไหน
บุรีรัมย์ อ๋อแล้วเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์ด้วยอ๋อเป็นเป็นทายาทของคุณพรเพ็ญพาสไง ผู้ว่าบุรีรัมย์ห้าสิบห้าปีนะ
คอยดู ยากมากที่คุณชัยวัฒน์
ไม่ได้ลุ้น
จะกลับมาสลับเก้าอี้มาเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยทั้งทั้งที่เป็นเต็งสองที่จะเป็นคู่ชิงในอนาคตนี่คือเรื่องราวการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการที่กระทรวงมหาดไทยไผเป็นไผไม่รู้แต่ตอนนี้ คุกรุ่นมาก
คนคนจากนอกกระทรวงข้ามมาได้ไหม
มีโอกาสครับ
โดยเฉพาะใคร
มีโอกาสปลัดกระทรวงกระทรวงหนึ่งครับ
เออนะเคย คู่แข่งเดิมของปลัดเก่งไง
มีโอกาสสูงมากครับถ้าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ
มีโอกาสเหมือนกันนะ ครับโอ้โห
แต่ว่าการวางคนเพื่อนำไปสู่การบริหารจัดการของบ้านเมืองมันไม่ใช่เรื่องเพื่อใครคนใดคนหนึ่งหรือพรรคใดพรรคหนึ่งครับ